คือเรื่องคดี112เนี่ยเท่าที่ผมติดตาม ดูนู่นดูนี่นะโอกาสที่จะยกฟ้องเนี่ยมีสูง แต่ถึงไม่ยกฟ้องนะคุณชุติมา
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของศาลชั้นต้นเป็นศาลอาญา
คดี112เนี่ยเหรอคะ
ใช่ยังอุทธรณ์ได้ยังฎีกาได้อันนี้ก็คือยังไม่จบยังไม่ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่คดีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทำการไต่สวนแล้วจะมีให้มาฟังเนี่ย
คดีชั้น14
อันนี้คือประเด็นก็คือว่าถ้าคำสั่งที่ศาลมีให้ไปติดคุก8 ปี บังคับโทษเป็นไปตามกฎหมาย
ค่ะ
ครบถ้วนไหมถ้าศาลบอกว่ายังไม่ได้รับโทษอันนี้ก็คือเดินเข้าคุกไปเลยครับ
อืม
ยังมีคำถามตามมาผมยังไม่แน่ใจนะตกลงว่า ถ้าไปรับโทษเนี่ยจะรับโทษ8 ปีหรือรับโทษ1 ปี
จำนวนใช่ไหม
แต่ว่าคิดว่าน่าจะปีเดียวถ้ารับโทษนะเพราะมันมีพระบรมราชโองการอภัยลดโทษออกมาแล้วก็คือจบ
อืม